นี่คือสวนที่พ่อกับแม่มาปลูกไว้ที่เขาใหญ่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ววสนใจก็คือหัวไชเท้าของพ่อค่ะ ซึ่งเมนูที่ชอบมากๆก็คือเมนูต้มหัวไชเท้าแบบญี่ปุ่นค่ะ เคยคุยกับวันว่าเราอยากให้การทำเมนูอาหารพ่อในวว แอดไวซ์เด้อ เป็นเหมือนแบบพินัยกรรมของพ่อ หนูต้องไม่กล้าดูคลิปแน่เลยเพราะหนูต้องน้ำตาแตก มันคืออาหารที่กินแล้วแบบรู้สึกว่าช่างสะอาดบริสุทธิ์ มันอร่อยและดีต่อสุขภาพ และมันถูกปรุงด้วยความรักของพ่อ เพราะพ่อใส่ความรักไปตั้งแต่ขั้นตอนปลูกหัวไชเท้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ วว แอดไวซ์เด้อ ค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่ ตอนนี้นะคะเราคือที่นี่นะคะนะฮะเห็นไหมเห็นไหมนี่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 
หมุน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 
นี่คือสวนที่พ่อกับแม่มาปลูกไว้ที่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งเขาก็ปลูกอะไรของเขาแบบว่านหางจระเข้ใบต้นหม่อนบลาบลาบลา
ลูกหม่อน
แต่ว่าสิ่งที่ววสนใจก็คือหัวไชเท้าของพ่อค่ะ
พ่อนะคะเป็นมือใหม่หัดปลูกหัวไชเท้าค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ว่าตอนแรกๆที่ปลูกอะน้องหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้น้องแบบได้รับการแบบ
up level
up level มีความชำนิชำนาญมากขึ้นแล้ว
แล้วเมื่อพ่อนะคะเขาเริ่มปลูกหัวไชเท้าแล้ว มันก็เลยเกิดเมนูหัวไชเท้าตามมาที่บ้านค่ะ ซึ่งเมนูที่ชอบมากๆก็คือเมนูต้มหัวไชเท้าแบบญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยจะมาขุดกันสดๆ แล้วก็ต้มกันสดๆ ตรงนี้เลย
เป็นเมนูที่ภูมิใจนำเสนอ แล้วก็เคยคุยกับวันว่าเราอยากให้การทำเมนูอาหารพ่อในวว แอดไวซ์เด้อ เป็นเหมือนแบบพินัยกรรมของพ่อ
<laughs>
ที่แบบพอพ่อเหมือนเราได้บันทึกเมนูของพ่อไว้อะ
อ่ะ
แล้วตอนที่พ่อแบบไม่อยู่แล้วจากเราไปแล้ว เราจะได้แบบมีบันทึกเมนูของพ่อ เราจะได้ทำได้
มี digital footprint ค่ะ ที่แบบไม่ได้ปริ้นแค่ให้ววทำตามนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ก็สามารถเอาไปทำได้เหมือนกัน
โอเค ไปดูหัวไชเท้ากันดีกว่า เย่
เย้ นี่หรือหัวไชเท้า
อันนี้คือแปลงหัวไชเท้า ทีนี้เราคือเราไม่มีการใส่ปุ๋ยเคมี ไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงอะไรต่ออะไร แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนมันก็จะมีแบบว่าบางทีมันมี
ศัตรูพืช
พวกเพลี้ยพวกแมลงอะไรเนี่ยมันว่ามามากัดมาอะไรเงี้ยนะก็จะเห็นเป็นรูๆแต่นี่ก็คือธรรมชาติจริงคือไม่มีการใช้ยาไม่มีการใช้สารเคมี
ท่าทางเป็นไงคะ
ท่าทางคุณหนูคุณหนู ก็คือ
หนึ่งสองสาม
โอ้
เย้ ส่งงานค่ะ
โอ้ยนี่มันน่าภูมิใจมากแล้วเห็นผลงานรวดเร็ว เพราะว่าใช้เวลาประมาณประมาณห้าสิบวันมันก็จะโตได้ได้ผลขนาดนี้ธรรมชาติของหัวไชเท้าเนี่ยส่วนปลายส่วนนี้นะเขาจะมีความซ่าขมปนนิดๆแบบนี้มันจะอยู่ส่วนนี้พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความซ่าความขม
อืม ก็จะหายไป
อย่างนี้ก็จะก็จะน้อยลงไปน้อยลงไป
แต่ทั้งหมดเนี้ยพอไปต้มปุ๊บความขมความซ่ามันก็ลดน้อยลง
ก็จะลดลงลดลงถึงขนาดว่าไม่มี
พ่อพ่อรู้ไหมว่าทำไมหนูถึงทำคลิปแบบเนี้ยที่มาวอลแวร์กับพ่อ พ่อรู้ไหมเพราะอะไร
ไม่รู้
แววมันบอกว่าเนี่ยเป็นการทำพินัยกรรม บันทึกสูตรของพ่อเป็น digital footprint ไว้
โอ้ดีจัง
ว่าถ้าพ่อไม่อยู่แล้วอะอย่างน้อยหนูก็กลับมาเปิดคลิปดูได้
เออ
หนูต้องไม่กล้าดูคลิปแน่เลยเพราะหนูต้องน้ำตาแตก
<laughs>
เริ่มต้นนะคะ เราจะต้องมาทำน้ำซุปกันก่อน เป็นน้ำซุปที่ทำจากคอมบุ
โชว์คำบูสิ
คอมบุคือสิ่งนี้ค่ะ มันก็คือสาหร่ายคอมบุนั่นเอง นี่เดี๋ยวปักตะกร้าให้ อันนี้คือยี่ห้อที่ที่บ้านใช้นะคะ มาเริ่มจะทำแล้ว น้ำสองลิตรนะคะ เอแวะ tie-in หน่อยนะคะ อันนี้คือน้ำภูเขา by ป้านิดานะคะ นี่เป็นน้ำที่ได้มาจากเขาใหญ่ ซึ่งแม่เป็นคนทำเอง น้ำภูเขา น้ำดื่มตราดีจริง น้ำโมเลกุลละเอียดจากแหล่งธรรมชาติ ชาติ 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 ชาติ
วะ
น้ำสองลิตรใช้คอมบุเท่าไหร่พ่อ
โดยทั่วไปอ่ะก็ก็อยู่ประมาณห้าหกชิ้น
เหม็นคาว
ก็เป็นของทะเลอ่ะก็ต้องมีกลิ่นคาวเป็นธรรมชาติ
คาวทะเล เวลากินหอม แต่ตอนนี้เหม็น
อ่า
<laughs> จริงๆแล้วพ่อบอกว่าให้ให้หั่นด้วยนะคะ แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีกรรไกรพร้อม จากนั้นนะคะเราก็จะพักน้องไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้รสคอมบุมันออกมาที่น้ำ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเวลามากกว่านั้นก็ตามสะดวกเลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้นั่งพักก่อนนะคะ เมื่อกี้เสียเหงื่อไปมาก
หา ใช้เป็นหรือเปล่า
เดี๋ยว
<laughs> กดนี้ก่อนกดค้างๆไว้ดิกดค้างให้มันขึ้นแดงก่อนแล้วก็อืมนั่นแหละโอ้ ยังไม่แก่เนาะข้อหนึ่งเกือบนิ้วมันก็ประมาณอยู่แค่นี้
ค่ะ
เนี่ย
โอเค
ประมาณอยู่แค่นี้ เนี่ยอันนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าไม่มีรอยอะไรอยู่ในภายในเนื้อเขาเลย
วิธีดูว่าเนื้อดีนะคะ คือเราดูกันที่ข้างใน ส่วนผิวนอกเนี่ยยังไม่ผ่าน พ่อต้องหาวิธี level up ต่อไปค่ะ คอมบุที่เหลือนะคะ เราเอาไปต้มน้ำสองก็ได้ ถ้าอยากประหยัด เก็บไว้ อ่ะ
คราวนี้ก็เร่งไฟให้ให้เขาเดือด
พอเดือด แล้วก็ใส่โบนิโตะ flake
ใส่โบนิโตะเอาโบนิโตะอันเนี้ยมันกรัม
แปดสิบ กรัม
เราจะใช้สี่สิบกรัมนะ
แล้วก็กะกะเอาฮะ
กะเอาเพราะเราเราว่ากะครึ่งนี่มันง่ายไง
โบนิโตะนะคะ โบนิโตะแห้งก็คือปลาโอ ที่เขาเขาเหมือน age เหรอ เขา dry ให้มันแห้งเป็นตัว แล้วเขาก็ใช้ขูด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 เนื้อออกมาเป็นเส้นๆแผ่นๆ
คือ ในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบเป็นแบบเป็นแผ่นกับแบบที่ค่อนข้างที่จะเป็นฝอยอ่ะพ่อก็ใช้มาทั้งสองแบบแล้วถ้าเรามาทำดาชิเนี่ยใช้เป็นแบบเป็นแผ่นเนี่ย
ดีกว่า
ดีกว่ารสชาติดีกว่าอ่า
นี่เห็นไหมดูสิคะ มันเป็นแผ่นแบบนี้เลย พ่อ หนูคนนะ
ค่อยคนทำไมล่ะหลักการเขาก็คือว่าไม่ยุ่งอะไรเขาแล้วปล่อยให้เขาแบบว่าค่อยๆถูกน้ำน้ำเนี่ยนะมันดึงรสชาติออกพอดึงรสชาติออกแล้วเขาค่อยจมลง
อ๋อ ถ้าคนแล้วจะคาวเหรอ
คนแล้วจะเกิดการกลิ่นคาวขึ้นมา
โอเค ห้ามคนนะคะ ต้องแช่โบเนโตะ flake นานแค่ไหนคะ
โดยประมาณนะ ก็คือต้องแช่จนกระทั่งแบบว่าเขาค่อยๆนะตกลงสู่พื้นพื้นหม้อซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะเขาว่ามันจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีอันนี้มันก็เหมือนกับไอ้คอมบุว่าต้องแช่นานพอสมควรที่จะให้เขา ให้น้ำน้ำเนี่ยดึงรสชาติของเขาออกมาคือทำน้ำดาชิทิ้งไว้ต้องเอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วก็เอามาใช้ให้หมดเนี่ยภายใน สามสี่ วันอย่าทิ้งไว้นานเพราะว่าพอทิ้งไว้นานสมมติทิ้งไว้เป็นเจ็ดวันขึ้นไปหรือว่าอะไรเนี่ยรสชาติของดาชิมันก็จะค่อยๆมันก็จะจางหายไปจนทั้งเพราะความเป็นดาชิเนี่ยมันก็คือความหอมของน้ำซุปมันหอมแบบหอมแล้วรสมันละมุนน่ะนะ อันนี้เป็นลักษณะสำคัญของน้ำดาชิทำเอง เนี่ยบอนิโต flake เขาจมลงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถึงเวลาที่เราจะกรองกรองเอาน้ำดาชิ
อร่อยหอม
อืม
มันแต่ว่ามันเป็นน้ำจืดๆนะเพราะเรายังไม่ปรุงรสแต่
แต่ว่าก็มีความเค็มนิดหน่อยของมาจากปลาโอแล้วล่ะ
อืม อืมอืมอืม
สาหร่ายก็น่าจะเค็มด้วย
ก็มันก็คือน้ำสต๊อกแบบใส่สาหร่ายกับปลาแหละ
อืม
แทนที่เราจะต้องต้มเคี่ยวหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ย
โอเค ต้มไดคงกัน
สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือเราจะเริ่มปรุงแล้ว ขั้นตอนแรกเนี่ยนะเราจะต้องแบบว่าต้มไดกงก่อน
ไดกงคืออะไรคะ
ไดกงก็คือหัวไชเท้านี่แหละ ไดกงเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ภา <laughs> ษาไทยเราเรียกว่าหัวไชเท้า
ไม่ถึงติดเรียกภาษาญี่ปุ่นนะคะ
มันสั้นดีไงภาษาไทยเราเรียกหัวไชเท้า
สามพยางค์อันนี้สอง
<laughs> สามพยางค์คือคือไอเนี้ยนะเขาจะต้มก่อนเหมือนกับแบบต้มก่อนเพื่อให้มันแบบ ต้มสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำต้มที่เหลือเนี่ยนะเราก็จะไม่ใช้ เพราะว่าเราจะใช้น้ำดาชิแทน
ก็คือกรองจะเอาเฉพาะไดคงออกมาต้มกับดาชิ
ใช่ เอาไดกงมาต้มกับดาชิเพื่อให้สุกเต็มที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะใส่วันนี้เราก็จะใส่เป็นเห็ดชื่อว่าอะไรนะ
ไมตาเกะ
ก็ถือว่าเป็นเห็ดอะไรเห็ดสุขภาพที่นิยมกันมากในประเทศญี่ปุ่น เราก็กะนะให้มันมีความยาวมากพอที่จะเขาเรียกว่าผูกอะไรก็ไม่รู้อะ
ผูกตัวเองเหรอ
อ่าได้แล้ว
แช่ง
<laughs> การทำอาหารเนี่ยนะต้องคำนึงถึงความสวยงามด้วยนะนะนอกจาก อร่อยเนี่ยนะต้องคำนึงถึงความสวยงาม นะลองนึกวาดภาพดูถ้าเป็นฟองเต้าหู้เนี่ยไม่ทำอะไรเลยเอาลงไปต้มเลยเนี่ยมันก็จะแผ่นเป็นแผ่นมันก็จะกระจายมันก็ดูไม่สวยแล้วก็จะทำให้สีของน้ำแกงเนี่ยนะมันมีความขุ่นมากขึ้น
เดือดปุดๆแล้วอันนู้นน่ะ พ่อทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเนี่ยก็คือ เรากำลังต้มไดกง นะครับให้มันสุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการก็เรียกว่าเป็นการต้มเคี่ยวคือใช้ไฟไม่แรงแต่ปัญหาคือว่า ถ้าสมมติว่าพื้นที่ของของไอ้หม้อที่เราใช้ต้มเนี่ยนะถ้าหม้อมันแบบว่ามันมีขนาดใหญ่พื้นที่มันเยอะมันเสียมันเสียน้ำเป็นเป็นไอไปมากอะไรเงี้ยนะทางปฏิบัติเนี่ยญี่ปุ่นก็จะมีวิธีการในการที่จะแบบว่า มีมีแผ่นอะไรที่จะมามาทับอยู่ข้างหน้าเพื่อให้แบบว่าเนื้อไดกงเนี่ยนะสัมผัสความร้อนได้เต็มที่ขณะเดียวกันน้ำที่มันจะเล็ดลอดขึ้นมาเป็นไอเนี่ยนะ มันก็มีพื้นที่ในการที่จะเสียเป็นไอเนี่ยน้อยลงอันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการแบบของญี่ปุ่น เป็นทริคอย่างหนึ่งในการต้มเคี่ยวของเขาเพื่อให้สุกเร็วขึ้น
ใครไม่มีฝาไม้แบบนี้นะคะ ก็ใช้กระดาษไขตัดเป็นวงกลมแล้วก็แปะลงไปแทนได้ ตอนนี้นะคะ หัวไชเท้าเราสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สังเกตก็คือว่าตรงกลางขาวแล้วรอบๆยังใสอยู่แบบนี้
อ๋อจากนี้เราก็จะต้มให้ให้น้ำดาชิที่เราใส่ไดกงเนี่ยเริ่มเดือดใหม่พอเริ่มเดือดใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องเคราซึ่งตอนเนี้ยเราจะเอา
ฟองเต้าหู้เหรอ
เต้าหู้ลงไปต้มด้วย
แล้วเห็ดอ่ะ
เห็ดนี่เราจะใส่ทีหลังเพราะว่าเห็ดเขาจะสุกเร็ว
อยากให้กรอบ เราต้องปรุง
แต่ว่าเราจะต้องมีการปรุงรสเดี๋ยวเราจะเตรียม น้ำซอสสำหรับปรุงรส
อันนี้
สามช้อนชาเอามิรินสักสองช้อนชาก็พอนะ น้อยกันไหม
จืดค่ะ
จืดเดี๋ยวเราต้องใช้วิธีเติมความเค็มด้วยเกลือละไม่อยากให้สีมันเข้มเกิน อร่อยแล้วตอนนี้เราก็จะใส่นี่ละฟองเต้าหู้ลงไปต้ม จากนี้ เราจะต้มเคี่ยวโดยการปิดฝาอะไรเขาเรียกว่าฝาอะไร
เทคนิคเดิมฝาไม้
เทคนิคเดิมจนกระทั่งโอ้โหไดกงมันสุกนุ่มดีเราก็จะใส่เห็ด
ว่าหัวไชเท้าสุกยัง ร้อนไหม ร้อนมากจะสุกแล้ว สุกแล้ว อืม ใส่เห็ดแล้วนะ สุกนุ่มอร่อย อืม ใส่เห็ดแล้วหอมเห็ดขึ้นมาเลยค่ะ เห็ดไมตาเกะนี่มันทรงพลังอ่ะ พอแล้วนะ ปิดไฟเลยปะ
ก็เปลี่ยนปิดไฟแล้วก็ปิดฝานะปิดฝาอบสักสามนาที
ทำไม
เหตุผลก็คือแค่ว่ามันอบให้มันนะ
รม อบซาวน่า
ให้มันรสชาติเนี่ยมันได้ลงตัวพอดีเพราะว่าอบนานกว่านี้ก็ไม่ได้แต่ถ้าเอามากินเลยก็ว่ารสชาติมันยังไม่เซ็ตตัว
อันนี้พ่อในตำราญี่ปุ่นเขาบอกหรือพ่อ
เอาอีกเขาบอกไม่ใช่ว่าผู้ผู้ส่งเดช
โอเค いただきます。
ฉันควรปอกหัวไชเท้าลึกกว่านี้ มันมีเปลือกติดมาใช่ไหม มันคืออันที่วันปอกแล้วไม่ลึกไง
อร่อย มันคืออาหารที่กินแล้วแบบรู้สึกว่าช่างสะอาดบริสุทธิ์
รู้สึกได้ว่ามันอร่อยและดีต่อสุขภาพ
เห็นไหมตะเกียบดีมาก
และมันถูกปรุงด้วยความรักของพ่อ เพราะพ่อใส่ความรักไปตั้งแต่ขั้นตอนปลูกหัวไชเท้าค่ะ หมด
อร่อยมาก ฟองเต้าหู้นุ่มนิ่มดีงาม ก็คือเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับเมนูนี้ ส่วนเห็ดไมตาเกะก็คือแบบนางมาพรมๆตอนสุดท้ายแต่ว่านางมีผลน่ะ
แล้วน้องหัวไชเท้าล่ะ เราอุตส่าห์ตามมาขุดนางถึงที่
แต่ว่า ห้องหัวไชเท้าก็ดีงามมันมีความละมุน มีความแบบขมนิดๆสไตล์หัวไชเท้า แต่ว่าแบบละมุนนุ่มตุ้นอะ
ความดีของน้องหัวไชเท้าก็คือนางดูดคอมบุดาชิเข้ามาจนแบบ เต็มอะกัดเข้าไปแล้วแบบฟึสชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอยู่ในน้องหัวไชเท้าได้เลยเอาพ่อมาพูดว่าว่า advisor ด้วยดีกว่า พ่อ จ็อบสุดท้ายก่อนจะเลิกถ่าย
มาพูดว่าวว advisor
อะไรนะ
วว advisor
Advisor Advisor
วอวอ advisor
วอวอ Advisor
พ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย